สาอีสี
สาสีสู แล้วให้เขียนสระก่อนว่าไข่ เอออ้าวต่อกันตาอะ
ขาสี
ขีเก่ง นี่เขาเรียกว่าสระ ที อ้าวต่อไปขอเอเค ดูนี่ดู
ดูตัวนี้
นี่ โข
โอหู
ลอโอโล
โลลู
สอโอ ก่อนเลยมันตัวอะไรเอาใหม่เออมา
มา
สออู ขีปู
ดู
ลออีลี
เสือ
สา เอาต่อไปขอโอสระโอนี่ไงเขียนสอเอ
เอ เซ
อ้าวต่อไปสระโอ
ตาละโอตาละโอ
สระโอแบบไหน
ไม่รู้ไม่รู้
เหมือนกับรอเรือแต่หางมันจะยาวขึ้นไปบรรทัดด้านบน
มออา
มา
ขออา
ขา
รออา
ลา
สออา
อาสา
น้องสะกดเองด้วยตออี
มออีมี
ขออีขี
ขออีขี
รออีลี
ลออีลี
สออีสี
สออีสี
อ้าวตออูตู
ตออูตู
มออูโม ขออูขู
ขออูขู
รออูลู
ลออูลู
สออูสู
สออูสู
ดูด้วยแหละดูด้วยตอเอเต
ตอเอเต
มอเอเม
มอเอ
นี่ดูนี่ขอเอเข
ขอเอเค
รอเอเล
ลอเอ
สอเอเส
สอเอเส
ตอโอโต
โอโต
มอโอโม
มอมู
ขอโอโข
ขอขู
ลอโอโล
รอลู
สอโอโส
สอโอโส
รอบนี้ไม่สะกดแล้วนะตา นี่อะไรดูก่อนเลยมันตัวอะไรเอามามาต่อไป ลา
เสือ
สา สอเสืออ้าวต่อไปสระอี
ตัว
ขี
ขี
ลี
ลี สี
เอาต่อไปสระอู
ปู
ตู
ตู เอามา ทำปากจูเนี่ยตัวเนี้ยทำปากจูไว้
งูอ้าว
หูหู
ขู
หู
ลูเร็วเดี๋ยวจะเอเตเวลาอ่าน
ไหนบอกว่าครั้งเดียวอ่ะ
ก็นี่ไงครั้งเดียวแล้ว
ก็เดี๋ยวไปอ่านให้แบบ
ไม่
ไม่มีเหรียญบอกอ่ะ
โอเคอ่านไม่ต้องอ่านแบบก็อ่านได้แบบว่าพรุ่งนี้เอาเต
เต
เม
เม
เข เลเส
เส
เอาสุดท้ายแล้ว ตอโอ
โต ขอโอโข
มอก่อน
โมโอโม
ขอ
โอโข
ลอโอ
ลอโอโล
และสอ
โอโส
เก่งมากตบมือตบมือแล้ว เก่ง